วันนี้พลังเต็มที่เลย awesome สุดๆเลยนะครับและนี่คืองานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการร่วมมือกันในการส่งเสริม
ใช่ครับ
สนับสนุนและผลักดันให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยของเรานะฮะ
ใช่แล้วครับนุ้ย
กับแคมเปญที่มีชื่อว่า Serve S เชียร์ไทยให้ awesome
เชียร์
ต้องบอกว่าแคมเปญนี้นะครับสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย
ครับ
เอส โคลา นะฮะผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มในเครือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด
ใช่ แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะโจอี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะที่มาที่ไป
พอได้ได้ยินว่าแบบเอ่อพี่ๆทางเอสโคล่าสนใจว่าแบบเอออยากให้ผมแบบเออทำเพลงเกี่ยวกับเอ่อเชียร์ทีมชาติอะไรแบบนี้ผมก็โอ้ขอบคุณมากขอบคุณที่แบบนึกถึงผมนะครับขอบคุณทางเอสโคล่าครับเพราะว่าผมพร้อมมากๆเพราะว่าอยากอยากมีเพลงที่แบบเพื่อคนไทย
ครับ อืม ที่เป็นเพลงของชาติเราอะเนาะ
ใช่ครับ อะไรที่มันเพื่อประเทศชาติผมก็แบบเอ้ยดีใจครับดีใจที่ได้เป็นเหมือนเพลงเชียร์นำแฟนๆได้เชียร์นักวอลเลย์บอลไทย
ครับ ถูก
อ๋อ
ให้มัน
awesome
Awesome
อ่า
อะไร
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เราไปด้วยกันอยู่แล้วโจอี้ไม่ต้องกลัว
ครับไม่รู้ถ้าคุณไม่พูดมาไม่รู้เลยนะเมื่อกี้ออกอะไรมาแต่รับรองเลยว่าถ้าเสียงโจอี้เขาเปล่งมา มันจะเป็นสำเนียงของความเป็นไทยและเป็นตัวแทนของนักร้องไทยได้ดีมาก
ครับ
ใช่แล้วเอาเครื่องดนตรีทั้งสี่ภาคของเรามา
นะ
เออ
ผสมผสานในเพลงถูกต้องไหมฮะ
ผสมผสานเครื่องดนตรีทั้งสี่ภาคครับ
ครับ
มีระนาดด้วยไหม
มีครับ
พอเสียงระนาดขึ้นมารู้สึกฮึกเหิมในความเป็นไทยเลยพี่ปูเรื่องจริง
จริงป่ะ
เรื่องจริงได้ฟังเพลงแล้วเรียบร้อยโดยเฉพาะท่อนที่แบบว่าน่าจะติดหูแน่ๆก็คือโอท่อนเดียวกันไหม
ครับผม
มันมีท่อนนั้นท่อนนั้น
เราท่อนเดียวกันไหม
โอ้โอ้
ท่อนไหนท่อนไหน
โอ้โอ้
ท่อน
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โห
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้เขาได้เขาก็ได้แล้วเขาได้แล้ว
เออ
ตอนที่เขียนมาให้เราอ่ะตอนที่เราลองซ้อมร้องอ่ะไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เหมือน
ตอนที่เราร้องไม่เหมือนเขาอ่ะ
ไม่เหมือน
ต้องให้มืออาชีพเขาร้อง
ให้เขาให้เขาสอน
พี่กิฟ
อ่าอ่า
พี่พี่
ให้เขาสอน
พี่กิฟถามผมอยู่ว่าโจอี้มาลองวันนี้เนี่ยจำเนื้อได้หรือยัง
อ่ะ ได้แล้วเมื่อกี้เชียร์กันอยู่
ได้แล้วครับได้ได้แล้ว
งั้นโจอี้สอนพวกเราหน่อยได้ไหม
สอนหน่อยต้องขึ้นยังไง
โอเค ง่ายๆครับหนึ่งสองสามโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงโอโอแรกก็จำไม่
champion
เอาขอ
ได้นะฮะ
ขอแค่เอาเอาเอาแค่สองสี่อ่ะนิดนึง
เอาสองอ่ะเอาหนึ่งสองโอ้
โอฮาโอ
โห โอ้
โอ
โ
ฮาโอไม่ชัดเลยอ่ะท่านนายกขอนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
ท่านนายก
ขอนิดนึงได้ไหมท่านนายก
สักหน่อยสักหน่อยฮะท่านนายกโอฮะโอ
โอฮาโอ โอ หนึ่งสองไปฮะท่านนายก
โอ้โอ้
นี่ใช้ได้ไหมคุณใจ
ขอบคุณครับ
อ่า
ท่านนายกว่าได้แล้วผู้บริหารเอสโคล่า
ใช่ บ้าเหรอไอ้
โอ้ย
คุณจะให้พี่ก้อยมาโอฮะโออย่างนี้
เรื่องจริงทำได้
ผมก็เชื่อว่าถ้าอยากฟังตบมือกันหน่อยสิครับผมนิดเดียวพี่ก้อยนิดเดียวเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
พี่ก้อยฮะ
พี่ก้อยพี่ก้อยเอาเพลงนี้สิเอาเพลงนี้สิพี่ก้อยเอาเพลงนี้
เพลงนี้
อ๋อเพลงนี้เหรอ
พี่ก้อยร้องเพลงนี้ร้องเพลงนี้
หยอกเล่นหยอกเล่นขอเสียงปรบมือให้กับพี่ก้อยด้วยครับผม
แล้วไม่ใช่แค่พี่ก้อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห นักกีฬา
จะบอกว่าพี่ปูพี่กิฟก็ได้เหรอ
นักกีฬา พี่ปูพี่กิฟเขาเนี่ยประสานเสียงกันยิ่งกว่านิวจิ๋ว
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ต้องโชว์แล้วพี่ปูพี่กิฟ
นักร้องเสียงเพราะใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับ ต่อไปทุกคนจะได้เห็นนักร้องเสียงเพี้ยน
<laughs> อยากลองสักหน่อยไหมครับพี่กิฟพี่ปู
สักหน่อยหนึ่งพร้อมกัน
ภาพลักษณ์พวกพี่ในสนามไม่ดีอยู่แล้ว อยากให้ทุกคนต้องมาจดจำเลย